ฝุ่นอย่างแบด ปอดอย่างพัง พรรคการเมืองเสนอนโยบายแก้ฝุ่น PM2.5 ยังไง สูดลมหายใจเข้าไปในแต่ละทีก็แสบจมูกไปหมด พอมองออกไปข้างนอกหน้าต่างก็เห็นทิวทัศน์ถูกบัง เหมือนมีใครไปใส่ฟิลเตอร์เอาไว้ แหม่มมันกลับมาอีกแล้วนะเจ้าฝุ่น PM2.5 เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วว่าในทุกช่วงหน้าหนาวหน้าร้อนของไทยฝุ่น PM2.5 จะพุ่งสูงขึ้นทุกครั้ง แต่ถึงอย่างนั้น ปัญหานี้ก็ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงๆจังๆเสียที เหมือนปล่อยให้ประชาชนต้องตายผ่อนส่งกันไปเรื่อยๆ จนหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของเรื่องนี้คือ ความนิ่งเฉยของภาครัฐ ขณะเดียวกัน ภาคประชาสังคมก็พยายามอย่างหนักเพื่อผลักดันให้กฎหมายอากาศสะอาดได้บังคับใช้เสียที แต่จนแล้วจนรอดกฎหมายนี้ก็ยังคงค้างคาอยู่ในสภา และมีท่าทีที่ว่าน่าจะต้องรอรัฐบาลสมัยหน้ามาสานต่อแทนเสียแล้ว แต่ไหนๆก็ใกล้ช่วงเลือกตั้งแล้ว เราอยากลองชวนมาดูกันว่า แต่ละพรรคการเมืองมีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฝุ่น PM2.5 กันอย่างไร พรรคทางการเมืองเสนอนโยบายแก้ปัญหาฝุ่น PM2.5 ยังไง ก้าวไกล 1 เกษตรกรรมกำจัดการเผาภายใน 3 ปี งบปรับตัวตำบลละ 3 ล้านบาท 1,000 ตำบล งบอุดหนุนปลูกข้าวเปียกสลับแห้งแทนการเผา แปรรูปฟางข้าว ซังข้าวโพดแทนการเผา 2. ขนส่ง รถเมล์ไฟฟ้าทุกจังหวัด วันขนส่งรณรงค์งดใช้รถยนต์ส่วนตัว เปลี่ยนรถดีเซลเก่าเป็นไฟฟ้า ตรวจสภาพรถฟรีปีละ 1 ครั้ง คุมปริมาณรถบรรทุกในทุกเขตเมือง 3. อุตสาหกรรมทุกโรงงานต้องเปิดข้อมูลสารพิษและการปล่อยก๊าซเรือนกระจก 4. พื้นที่สีเขียวป่าแลกเงินเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อไทย 1. เกษตรกรรมห้ามการเผาป่าไร่ เจรจากับประเทศเพื่อนบ้านเรื่องการเผาป่า 2. ขนส่ง เปลี่ยนรถเมล์กทม.เป็นรถเมล์ไฟฟ้า ทำให้ไทยเป็นศูนย์ผลิตรถไฟฟ้า อุตสาหกรรมคุมเข้มโรงงานปล่อยควัน 4. กฎหมายดันกฎหมายอากาศสะอาด ภูมิใจไทย 1. ขนส่งรถเมล์เรือไฟฟ้าทั่วกทม. วินมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันละ 6,000 บาท 2. ครัวเรือน ติดหลังคาโซลาร์เซลล์ทุกครัวเรือน ประชาธิปัตย์ 1. ขนส่ง คุมรถที่เข้ามาในกทม. 2. กฎหมาย ดันกฎหมายอากาศสะอาด 3. คุณภาพชีวิตคุมเข้มการก่อสร้าง ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม น้ำและอากาศ ชาติไทยพัฒนา 1. ขนส่งส่งเสริมการใช้รถสาธารณะ 2. อุตสาหกรรมนวัตกรรมพลังงานสะอาด 3. พื้นที่สีเขียวในทุกจังหวัดมีสวนสาธารณะ ทำให้ประเทศมีสภาพแวดล้อมที่ดี ป่าไม้แหล่งน้ำสมบูรณ์ ทั้งหมดนี้เป็นนโยบายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหา PM2.5 ซึ่งต้องมาดูกันว่านโยบายที่แต่ละพรรคว่ามานี้จะสามารถทำได้จริงไหม แล้วถ้าใครได้เป็นรัฐบาลขึ้นมา ความหวังที่จะได้ใช้ชีวิตในอากาศสะอาดของประชาชนจะได้เกิดขึ้นจริงเสียที